ปล่อยชีวิตจริงๆไป วางไว้ข้างทาง
วันนี้จะไม่
ฟรีแลนซ์ สิบสี่ วัน แปดสิบ ล้านไปต่อค่ะพี่สุชาติ
ก็จริงๆ นี่ก็ฉายวันที่ สิบสาม สิบสี่ เท่านั้น
ครับผม
มันยังมันยังไปครึ่งทางนะก็จริง ๆ ดูแล้วชอบไม่ชอบก็มาเถียงกันเหมือนกับที่เถียงกันในตอนนี้หรืออะไรแบบนี้มันผมว่ามันจะทำให้เกิดความหลากหลายของความคิด
ครับผม
ความหลากหลายของคำว่าภาพยนตร์นะฮะเราเรารู้สึกว่ามันสนุกดีกับการที่คนเรามาแชร์กัน
ครับผม
ในในในหนัง
ต่างความคิดได้ไม่เป็นไรนะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันสนุกด้วยครับ
ครับผม
หมออิมเนี่ยโอ้โหสวยมากน่ารักมากทั้งที่ในกองตอนแรกเนี่ยแอบงอแงด้วยที่ผู้กำกับไม่ยอมให้แต่งหน้า
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันค่ะก็ต้องแบบ
ใจได้แล้ว
ไปดูตัวเองก็ยังไม่มั่นใจเหรอ
ใช่ค่ะ
สวยแล้วใหม่
แหมหนูก็อยากจะเอาลิปมันไปป้ายปากมากปากแห้ง
ในโลกเหรอ
เรื่องนี้มีหลายๆคนเรียกเจ๋เจ๋เจ๋
เออ
ใช่ใช่แต่หลังๆมานี้แบบแบบเพื่อนก็กลายเป็นเรียกเฮ้ยเจ๋อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นวีแล้ว
คุณซันนี่ครับประทับใจอะไรจากการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ทุกอย่างเลยครับผมตั้งแต่บทยันเจอนักแสดงทุกคนเจอผู้กำกับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดีดีเหลือเกินอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะไปดูกันได้อยู่นะครับผม
ครับ
ครับผมไม่ใช่เราฉลองก็จะไม่ดูกัน
ยังฉายต่อนะยังฉายอยู่นะ
ดูกันได้ดูกันได้ครับผมดิฉันว่าไปดูเถอะครับผมเป็นหนังเป็นหนังที่คนจะดูแล้วจะมีความสุขแน่นอนครับผม
อยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระแสแบบเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ใหม่เชื่อว่าไม่มีใครตัดสินใจได้ค่ะว่ามันมันเป็นยังไง มันอยู่ที่ตัวของคุณเองค่ะ ก็อยากจะให้ไปดูนะคะข้างบนนะคะ
ไปดูกัน
ไปดูนะสัญญานะต้องไปดูนะ ช่วยกันให้ได้ร้อยเนาะ
This is the vacation time.
ครับ ได้ แปดสิบ ล้านแล้วเป็นยังไงบ้าง จริง ๆ ไม่ได้คาดหวังเราอยากทำหนังให้มันแบบ work work อ่ะแล้วก็รายได้มันก็เป็นผลพลอยได้ฮะคือตอนแรกไม่ได้คาดอะไรมากเพราะว่าเป็นผู้กำกับที่ประวัติการทำรายได้ต่ำอะไรเงี้ยแค่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งล้านขึ้นมา แปดสิบ เท่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ดีใจมากแล้วครับ
อยากให้ไปต่อถึงร้อยเหมือนกันนะแบบบอกพี่สุชาติให้พี่ให้พี่สุชาติพานำไปถึงร้อยเลย
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดูกันค่ะ ก็ยังไงก็อย่างที่บอกค่ะ พี่สุชาติเป็นใครต้องมาดูนะคะ มุกนี้ของเราค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะฟรีแลนซ์ค่ะ
ดีครับแต่มันต้องถึงมันต้องถึงร้อยมันต้องถึงร้อยเชื่อผมไปดูได้เยอะนะครับผมนะถึงร้อยแน่